วันนี้ผมนี่คือรายการ How Channel ก็อันนี้ทำ deck profile ครั้งแรกของ BT1 ก็เป็น
มือยืนมือไว้พี่เอาทิกเกอร์ตาใส่แล้วใส่อาพุธเซฟกู
บาซิออนคุณจะตกใจนะทำไมเห็นอันนี้เป็นญี่ปุ่นอ่ะคือพอดีว่าเจ้าของ deck อ่ะเขาทำการหายเลยเอาญี่ปุ่นอ่ะ
มืออย่างหนา
เอาญี่ปุ่นมาแทนเสียงอาจจะดังนิดนึงอะ
พี่ใช้ Vanguard 43,000
พอดีว่าค่อนข้างเขาแข่งกันอยู่
สองได้ใช่ไหมครับ
อันนี้ก็ร้านการขันเวิร์กช็อปไม่ใช่
ใช่สองครั้งที พอครั้งนี้บวกหมื่น
<laughs> หลายๆก็
อันนี้ได้เฟิร์ส
ที่
ไม่มีอะไรถูก
ฟอนแถวหน้า
โอ้ย
ไล่ทับเปิดสอบโชว์เกรด3เนาะ
เซคันบอร์ด
แล้วยังไม่ตก
เนี่ยถูก
สกิล
เลย3 แล้ว
เคาน์เตอร์ชาร์จแล้วก็กดเคาน์เตอร์บาร์ 10,000
มันจะ เปิดสปีดคอนหนึ่งใบกองแล้วก็อันนี้
สแตนแล้วโมหนึ่งตีอีกรอบหนึ่งสกิลคนนี้หัวยาจากข้างนี้บวกหมื่น
เมื่อถูกไล่ทับเหมือนกัน โชว์เกรด3 3ใบจุดหนึ่งใบไอ้ก็ไปซิออนนะเทครู้กันอยู่เนาะก็คือ
เห็นนะ แล้วก็ที่สามใช่ไหม ที่สาม
เทคบอลบวก 2,000 ให้กับเกรดหนึ่งเกรด 3ทั้งหมด
ไป หมื่นหมื่น 38 38 48 ได้เดียว
เข้าครับ
แล้วก็
บอร์ด
เมื่อเช็คได้เกรด3อ่ะทิ้งมือหนึ่ง บวกหมื่น
ต้องได้รอบหน้า
ตอนนั้นก็คือเมื่อ
สกิลที่มือสองใบ
จบการได้เช็คอะ ก็คือเมื่อจบการต่อสู้เมื่อจะได้เช็คได้เกรด 3 อ่ะก็คือได้เลย
ล่ามาไลท์มันจะขึ้นหมื่นแล้วก็ลงหมื่นตีอีกรอบหนึ่ง
อันนี้คือแวนรอบสุดท้ายใช่ไหมครับ
สาม สามสามได้เดียวเฉพาะแวนนะสามสามได้เดียว
บาซิออน 3ใบนะเมื่อกี้
สองข้างนี้บวก5,000
skill ไปแล้วแล้วก็ออเดน skill ง่ายๆของออเดนก็
แรงเท่ากัน
โอ้โห <laughs> ต้องคำนวณอีกเลย
คือ blast 2 soul 1
เหลือผมได้แข่ง
call มาหนึ่งใบถ้าเป็นเกรด3โจ2บวกแล้วก็มันตีบวก5,000ถ้ามีเกรด3
อันนี้อะไรเท่ากัน
3ใบหรือมากกว่า เกรด3จะเยอะหน่อยครับผมก็มีตัวคอซัสตี hit counter charge ไงเดม นี่ counter charge แล้วก็ soul charge
ไอ้ที่เช็คบอร์ด
ก็คือไงเดมเนี่ยกับ soul charge หนึ่ง แล้วก็ไอ้มังกร
แต่พี่ก็ไปใส่กับเด็กอีโพลิโอ
เอา boost ได้3ใบนะผม
ผมถืออะไรแล้วเห็นแต่เยทองเอ้ย
ขยับไปหน่อย
เยทองไหนวะ
ฮะ
เนื้อทองคนไหน
ไม่ไปถึงไอ้แย่แสงพี่แย่แสง ไอ้เด็กคนนี้เนี่ย แย่พ่นแสง
แล้วก็อันนี้3ใบของตัวช่วยการ์ดแล้วก็ตัวยิงตัวช่วยลุก 1ใบเพราะว่าไอเนี้ย
ครั้งละเท่าไหร่ครับ
เพราะตกหมื่นไปสี่รอบรวมแถวหน้าด้วย
มันกินบ้านใน ใส่สองใบพอแล้วก็
ไปสี่รอบจะเป็น50,000
ออเดอร์2ใบ
50,000บวกอีก5,000เป็น55,000 55,000 65,000
อันนี้ตัวนี้ตัวใหม่ครับเป็นไม่ใช่ใหม่หรอกเป็นตัวที่เพิ่งมาจาก BT ก็คือ
65,000
มันจะบอกชิว5,000อ่ะตาเกรด3ทุกๆ2ใบถ้ามี4ใบก็บวกหมื่นนะตอนนี้ผม
ใช่ไหม
Yes
จั่วยังไม่จั่ว
เขา save มือโคตรดี
ทิกเกอร์เต็มกองแต่ว่ามันต้องชาร์จหามืออยู่ดี
โอเคเกรด3มาแล้วก็ต่อมาเกรด1 เกรด3เหลืออีก
ตัวนี้ที่ชาร์จเป็น
ก็เลย
3ใบก็คือตอนนี้ของเข้าโซจั่ว
มันจะเอมิตี้ตึงๆ
เข้าโซบวกหมื่น ลืมไปหรือว่าหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตัวเกรด 2เมื่อกี้นี้ผมก็มา
คนละใบกัน
boost ตอนแถวหลังเขาอยู่ช่อง R ผมก็มีตัวเข็มฉีดยาก็แองเจอร์
เข้ารถเหรอ
แฮกเคิลคิลเลอร์เอนเจิล2 ใบแล้วก็ PG 4
ลงมาตัวชาร์จเหรอ
ใช่ครับลงมาโซชาร์จสองใบแล้วก็วิ่งเข้าโซสองใบ
ใบครับผม เขามีแค่นี้นะของเกรด2และเกรด1
เล่นออเดอร์ครับ
เพราะเรียนไหนที่เกรด3
มันจะชุบตึงๆ
แล้วก็ชุบ
ก็ต่อมาเป็น trigger ก็คือคี8 over 1 front 3 heal 4ก็ประมาณนี้ครับผม
33ครับผม
trigger
ต้องการ
ก็หมดแล้วผมกับ deck profile ครั้งนี้ก็
พี่เบาสุดแล้วเหรอ
33ครับ ใช่
วิธีการเล่นนะขอข้ามไปเกรด 3ก็คือ
เบาสุดครับ ของเว็บแรกเบาสุดครับแล้วก็สามเว็บหลังแรงสุด
มาบอร์ดอย่างนี้อ่ะสมมติอย่างนี้ผมมี rear guard 3ใบก็เราคนมีการ์ดเกรดสักใบลงมา
ต้องกัน
ไปอีก5,000ครับผม
สมมติเราเปิด top สมมติลงดีเกรด3กันไปนี้
เดี๋ยวคิดก่อน
โอเคอย่างนี้ผมสมมตินะสมมติถ้าเป็น
คิดอยู่
บอร์ดประมาณนี้ก็ เชิญออเดน บาส2
งานกี่
แล้วก็ เราจะโดดซึ่งที่แนะนำก็คือโดดตัวนี้
แรง
ช่องไหนก็ได้ผมชอบช่องหนึ่ง
63,000 ผม
หลังแวนก็ได้แล้วก็จั่วสองใบไหม แล้วก็
ทิ้งไปนี้
อันนี้เข้าโซไปเลยผม
เจอสามไดออกชี้ครับผม
แต่ถ้าเราเกรดสายไม่พอก็เดี๋ยวที่เอาโซไปตีก็ได้แต่ถ้าเรามีเมนนี้อยู่ เราคอมาเลยผมอย่างนี้
แล้วก็ทิ้งด้วยบัตรที่ 25ตีครับผมข้างนี้แรง
หรือเรามีใบนี้ก็ call มาแล้วก็
เพอร์เฟกการ์ด ทิ้งไปนี่
ตีครับผม
เพอร์เฟกการ์ด
เอาบาซิออนอันนี้ boost ตีไปเลยผมเพราะว่าถ้ามันไม่ฮิตอ่ะมันจะแย่
ล็อกจากนั้นก็
ถ้าไม่ฮิตมันจะแย่ก็คือเอาฮิตไปเลย แล้วก็
โซบะสี่ครับผมจั่วสี่
บาซิออนตีผมเอาบาซิออนตีไป wave 2อะแล้วก็เช็คมา
มือมันรีได้ตลอดเลย
สมมุติเราเจอเกรดสามก็ทิ้งมือหนึ่ง stand มันมา แล้วก็ตีไป
คติที่ผมไม่ใส่การ
ตีฮิตตีไป boost ไปตีไป
โซทุกใบคือมือของมัน
ถ้าเรา soul blast สองไปเลยนะสมมติ
นี่ตัวเหนื่อยแล้ว
soul blast สองไปแล้ว
แต่เธอหน้าผมว่าน่าจะลดผิดอยู่ดี
สมมติ
โฆษณาไรจั่ว
สมมติ soul blast สองไปแล้วผมลืมขอโทษทีไอ้ตัวเนี้ย
พอ
จบเธอจบเธอสมมติไอ้นี่ตายไปข้างนึงเขาเอาเลยเดี๋ยวแล้ว
สกิลเอเนเทนเอดดราก้อนทำงาน
สมมติเรายอมสมมติไม่มีอะไรก็ประมาณนี้นะมีอะไรก็
แต่เธอนี้มีการโฆษณาโซบา ที่มือหนึ่งใบ
แวนตี
stand
ออเดอร์จากดอกโซไม่เกินสองใบที่ไม่ใช่ต่างกันขึ้นมือ
draw ก่อน เรา persona ไปผม persona
โตที่เป็นล้านตัวเนี้ยแต่ว่า
persona ปุ๊บใช่ไหมต่อมา ถ้าเรามีออเดนอะรอเลยไปเลยผมสมมติเราลง dam ไปสอง dam กัน
ทำการเจต้าออเดอร์แล้วก็โซตัวหนึ่ง
เป็นห้า dam แล้วสมมติเป็นห้า dam แล้วอย่างเงี้ยห้า dam นี่
ตอนได้รับ
หนึ่งสอง
แล้วก็เป็นเธอนี้ตีได้เลยแล้วก็ห้าม
ห้า dam หนึ่งสองสามสี่ห้านี่คือ
บิดออเดอร์
dam นะ
นี่คือแวนไม่ต้องฮิตก็งัดตัวเองได้
สมมติ เข้าโซนนี้ผมบวกหมื่นให้กับตัวนี้ไปเลย
มือนี้ก็เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้ว
28,000 38,000 48,000
เราลงออเดนใช่ไหม สมมติเราลงมาทีหลังบาสสองคออันนี้มาเลยผม แต่ทีนี้เราไม่ต้องใช้ skill ก็ได้นะ
สองได้
สมมติไม่ใช้ skill เดอะบาสใช่ไหมเราก็ใช้บาสกับอันนี้ มันก็จะเป็นสาม
เตรียมเท่าไหร่
wave
ออไว้แม่งเลย
ถ้ามันลงดีจะเป็นสี่ wave ได้ห้า wave ได้
ตัวโอเวอร์
ก็อันนี้ boost ไปเลยผมอันนี้ boost อันนี้ boost ไปเลย แล้วก็อันนี้ตีไป
แล้วก็เคาน์เตอร์บลัส
แล้ว soul blast สองก็ลืมทุกทีเลย soul blast สอง
สแตนไลน์ก็ลงหนึ่ง
boost ตี
482ขี้ได้เดียว
แล้วก็ตีมาแล้วนะตีมาแล้วเช็คมาเจอเกรดสาม trigger สมมติเจออย่างนี้
41 เอ้ย 43
เจออย่างนี้ไหมสมมติฮิวหนึ่งใบสมมติแล้วเจออย่างนี้
อันนี้ค่าเท่าไหร่
แล้วจากออเดน stand ทิ้งมือหนึ่งใช่ไหมออเดน
15,000 28,000 เอ้ย 20,000 20,000ข้างนี้จะเบากว่า
stand ใช่ไหมแล้วของแล้วก็ stand ตรงนี้มาบาสสอง
5 25,000 25,000
เนี่ยแล้วเอาข้างอย่างเงี้ยตีไปก็มานี้ของ
แวนตีสาม
deck บาซิออน
ใช่48 48
ก็หมดแล้วของ deck นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมก็คลิปหน้าเขาเป็น deck profile ออฟฟิศนะครับผม
3 48 เข้าอยู่ ครับห้ามเสียห้ามเสีย
เจอกันใหม่คลิปหน้าผมซื้อผมบ๊ายบาย
ได้เดียวครับได้เดียว